สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กับหน่วยกลางวันกลางคืน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กับหน่วยกลางวันกลางคืนกันนะคะ คุณครูนะคะมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงๆของคุณครูสนุกไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์กันค่ะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและความร้อน ดวงอาทิตย์มีแสงสีขาว และยังเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยจักรวาลด้วยนะคะเด็กๆ และนี่คือภาพดวงอาทิตย์นะคะ มีลักษณะเป็นวงกลม ดวงอาทิตย์นะคะ ให้แสงสีขาว และให้ความร้อนความสว่างแก่โลก ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ให้ความอบอุ่น ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต และช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ และการให้แสงของดวงอาทิตย์ยังทำให้เกิดกลางวันกลางคืนอีกด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูได้ให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์ไปแล้ว เด็กๆจำได้กันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีคำถามสองคำถามนะคะ มาให้เด็กๆด้วยนะคะ คือ หนึ่ง พระอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร และ สอง เด็กๆคิดว่าแสงของพระอาทิตย์เป็นสีอะไร เอ๊ะ เมื่อเด็กๆคิดได้แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย